เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
ฝันเห็นโอเลี้ยงชงสดๆหอมกรุ่นและได้ลิ้มรสความเข้มข้นของโอเลี้ยง สัญลักษณ์นี้เป็นเหมือนการบอกใบ้ว่าในชีวิตจริงของคุณตอนนี้กำลังจะมีความเข้มข้น มีความสดใส และน่าสนใจขึ้นอย่างชัดเจน เหมือนรสชาติของโอเลี้ยงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเข้มข้นและความลงตัว ความรัก คนโสด ความรักของคุณจะมีความสดชื่นและเข้มข้นขึ้น ความสัมพันธ์ที่อาจจะดูจืดชืดหรือธรรมดาจะได้รับการเติมเต็มด้วยความจริงใจและความอบอุ่นคู่รักเก่าอาจได้โอกาสเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง คนโสดมีโอกาสเจอคนที่ถูกใจในเร็วๆนี้ คนมีคู่ช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคู่รักกำลังไปในทางที่ดี มีความเข้มแข็งและลงตัวมากขึ้น ช่วงนี้เหมาะกับการพูดคุยและทำความเข้าใจกันอย่างลึกซึ้ง อาจมีเรื่องที่ทำให้ความสัมพันธ์อบอุ่นมากขึ้น หรือได้วางแผนอนาคตร่วมกันอย่างมั่นคง การงานด้านการงานคุณกำลังจะได้พบโอกาสใหม่ๆที่น่าตื่นเต้น โครงการหรือหน้าที่ที่คุณรับผิดชอบจะก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดี อุปสรรคที่เคยเจอจะคลี่คลาย และคุณจะได้รับการยอมรับจากผู้ร่วมงานและหัวหน้างาน การเงินให้คุณระมัดระวังและจัดการเงินอย่างรอบคอบ การบริหารการเงินอย่างรอบคอบจะช่วยทำให้รายรับและรายจ่ายเกิดความสมดุล และยังมีโอกาสได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆจากการลงทุนหรือธุรกิจ เลขมงคลให้โชค 35 24 08 15
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ